สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณ Kru Poy อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kru Poy จะมาสอนหน่วยบ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียนนะคะ เรื่องสถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยคุณ Kru Poy มีเบรนยิมการฝึกพัฒนาสมองทั้งสองซีกนะคะ มาให้เด็กๆนะคะทำไปพร้อมคุณ Kru Poy ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ทำมือแบบนี้ค่ะ จีบแบบนี้นะคะ อีกข้างนึงก็ทำเป็นรูปตัว L แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำพร้อมคุณ Kru Poy เลยนะคะ ฉันและเธอเจอกันแทบทุกวันเชียวเออ เมื่อเจอกันเราทักกัน เพื่อสมานไมตรี ยิ้มให้กันทีไร สุขหัวใจเปรมปรี ต่างพูดจาพาที สวัสดีเพื่อนเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆดูคลิปคุณ Kru Poy แล้วก็อย่าลืมไปฝึกทำตามด้วยนะคะ ต่อไปเราจะเข้าสู่บทเรียนกันแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมได้เลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้คุณ Kru Poy จะพาเด็กๆไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวประเทศอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศนะคะ จะเป็นประเทศไหนกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ Let's go ประเทศที่หนึ่งนะคะ ก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ ก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วค่ะ ประเทศที่สองนะคะ ก็คือประเทศลาว และสถานที่ท่องเที่ยวประเทศนี้นะคะ ก็คือวัดเชียงทอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัดประตูเมืองค่ะ ต่อมาประเทศที่สามคือประเทศเมียนมานะคะ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศนี้นะคะ ก็คือเจดีย์ชเวดากองค่ะ ต่อมาประเทศที่สี่คือประเทศกัมพูชา และสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังของประเทศนี้ก็คือปราสาทนครวัดนั่นเองค่ะ ต่อมาประเทศที่ห้าก็คือประเทศมาเลเซีย และสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศนี้นะคะก็คือตึกแฝดเปโตรนาสนั่นเองค่ะ ประเทศที่หกนะคะคือประเทศสิงคโปร์ค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังและทุกคนจะต้องไปเที่ยวที่นั่นก็คือ อาคารเอสพลานาดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อาคารทุเรียนค่ะ ประเทศที่เจ็ดคือประเทศบรูไนค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่ประเทศนี้ก็คือ มัสยิดโอมาอาลีไซฟัตตินค่ะ ต่อมาประเทศที่แปดคือประเทศอินโดนีเซีย และสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็คือบุโรพุทโธค่ะ ต่อมาประเทศที่เก้าคือประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังของประเทศนี้ก็คือ ป้อมซานติเอโกค่ะ ต่อมานะคะ ประเทศที่สิบ ประเทศสุดท้ายก็คือประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ และสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังของประเทศเวียดนามก็คือ อ่าวฮาลองนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับสถานที่ท่องเที่ยวทั้งสิบประเทศอาเซียนนะคะ เด็กๆเนี่ยเมื่อเด็กๆดูคลิปแล้วเด็กๆอยากจะไปเที่ยวประเทศไหนบ้างเอ่ย บอกคุณ Kru Poy ด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นใบงาน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นอะไร ใบงานที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมือนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปแล้วก็เอาไว้ในอัลบั้มชื่อของตนเองในไลน์กลุ่มได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณ Kru Poy ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย